ไปดูค่ะว่าทำไมถึงไฟไหม้รถคันนี้ได้แล้วคุณผู้ชมดูภาพ
ไหม้หนักมากอะ
ดูไฟดูควันไหม้หนักมากคือทั้งคันเลยอะแต่ไฟมันเหมือนเริ่มจากที่กระโปรงด้านหน้าเนาะกระโปรงหน้ารถนะคะเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ยังดีนะคนขับเขาจอดข้างทางแล้วเขาก็ลงมานะคะเป็นรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์แบบสี่ประตูทะเบียนกไก่ต่อเต่าเจ็ดหนึ่งหกเก้าอุบลราชธานีคนขับก็เข้าริมทางเลยใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะคะแล้วไฟมันก็ลุกไหม้อย่างรุนแรงอย่างที่เห็นคนขับปลอดภัยดีเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบูชาธรรมสถานก็ต้องปิดถนน กันพื้นที่เห็นไหมคะแถวนั้นก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะเหมือนกันก็เลยต้องกั้นไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะประกายไฟมันเยอะอะค่ะ ระหว่างที่ไฟไหม้รถนะมันจะมีเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาจากรถด้วยนะคะก็พยายามที่จะดับไฟกันจนรถดับเพลิงของเทศบาลเนี่ยมาถึงแล้วก็ระดมฉีดน้ำใช้น้ำยาดับเพลิงก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบห้านาทีถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วก็ค่อยเปิดการจราจรให้รถขับผ่านได้นะคะเนี่ยรถดับเพลิงมา ก็มาช่วยกันแบบนี้ โอ้โหไฟไหม้แรงมากค่ะเกิดจากอะไร ทางร้อยตำรวจเอกมานิตเป็นข้าราชการตำรวจบำนาญเป็นเจ้าของรถคันนี้ค่ะบอกว่าเขาขับมาคนเดียวด้วยนะคะกำลังจะกลับบ้าน ขับไปขับมาเห็นประกายไฟประกายไฟมันมาจากสวิตช์เปิดปิดแอร์รถค่ะ
อืม
เออมีประกายไฟจากสวิตช์เปิดปิดแอร์แล้วมีควันเนี่ยโอ้โหพวยพุ่งออกมาในตัวรถนะคะแต่ยังดีที่เขามีสติรีบเอารถเข้าข้างทางเปิดฝากระโปรงรถถอดขั้วแบตออก แต่แบบไม่ทันคุณผู้ชมไม่ทันจริงๆตั้งใจจะแบบเปิดกระโปรงรถถอดขั้วแบตมันไม่ทันไฟมันลุกไหม้พรึบเลยไอ้แผงหน้าปัดรถคอนโซลรถนะคะไอ้ส่วนที่เป็นพลาสติกมันก็ไหม้เร็วจนเสียหายทั้งคัน รถคันนี้ คนก็สงสัยว่าใช้แก๊สหรือเปล่าเหมือนหลายๆเหตุการณ์ก่อนหน้านี้รถใช้แก๊สก็มีเหตุที่แบบรถระเบิดแบบนี้นะคะแล้วก็ไฟลุกไหม้เจ้าของรถบอกว่าไม่ได้ใช้แก๊สนะคะรถคันนี้เป็นน้ำมันดีเซลก็เลยคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่สวิตช์แอร์ค่ะเพราะว่าไฟมันเริ่มจากตรงนั้นนี่ค่ะ
อืม
ทั้งคันเลยไปหมดเลย
ค่ะ